ที่แล้ว
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ก็
ับ
แตกอีหลีเนาะงวดที่แล้วก็ได้
ค่ะอืม
โอ้แม่นแม่นครับผมแม่น
อืมแตก
แม่นๆค่ะเดี๋ยว
แม่นจริงนะฮะ
กูขออนุญาตถ่ายคลิปในเด้อบาทนี้มื้อนี้ก็มาแก้บนเลขคุณแม่กับเขาอยู่เด้
แม่ตูน ก็เต็มเต็มเลยครับเจ็ดเก้า
ค่ะ เผื่อ เอฟ ซี อยากมาวัน
อืม
วันวัดคำชนค่ะเอา
วัดป่าคำชน
ครับก็ที่ว่า
ค่ะ
เอฟ ซี ถูกงวดละแสนสองแสนสามแสนมา
งวดละแสนสองแสนเพิ่นก็มา
เพิ่นเพิ่นได้บ่ค่ะงวดนี้
งวดนี้งวดว่างหัดเพิ่นบ่ได้มา
เพิ่นถูกยังไงแม่งวดละสองแสนสามแสนอย่างนั้นนะ
แต่ เพิ่นก็ลงเพิ่นซื้อเพิ่นก็มาจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็ได้มาขอปู่ขอย่าเพิ่นก็เขียนให้เขียนให้ก็ได้สองแสนสามแสนงวด
อืม เรามาขอปู่ขอย่านี่แหละครับ
อืม
นี้งวดว่างหันเพิ่นก็ให้เขาอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ให้รหัสทรัพย์ตัวนั้นล่ะ
ค่ะ เป็นเป็นช่วงคณะทีมคุณแม่ล่ำเนาะ
จ้ะ
เป็นจังไดค่ะ อาการมาที่แรกรู้สึกว่าแม่อันแปลกๆเด้อือ
อากาศ วูบวาบวูบวาบ จ้ะวูบวาบ
ลูกก็เฮ็ดหยังบ่ถูกเลย
ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงว่าจะให้อีกสิบงวด จะให้อีกสิบงวดว่าซั่นเอ
โอ
อ้าว
้ ยถ้าสิบงวดลูกหลานก็
้
ยินเป็นเสียงกระซิบเลยบ่ค่ะ
ขอ แม่นยินแต่อีกให้อีกสิบงวดให้อีกสิบงวดว่าซั่น
โอ้สา
ก็เลยว่าสาธุสาธุปวดภายเด้อเจ้าค่ะก็เลยวาจั่งซี้
ธุ ให้ดัง ๆ เลยเนาะแม่เนาะ ค่ะ แล้วตอนที่เพิ่นให้แปดสองนี่ คุณแม่มีความรู้สึกบ่ค่ะหรือว่าเพิ่นกระซิบคือเก่า
เพิ่น เพิ่นก็บอกว่า เลขรหัสทรัพย์ตัวนี้ ถ้าเจ้าย่าจะให้มาก็ให้ขึ้นเป็นตัวเลขเลยเนาะค่ะเนาะที่แรกเพิ่นก็บอกว่าเบิ่งมือเนาะ
จ้า
ครับ
จ้า
เบิ่งมือบัดทีนี้พอเพิ่นยกมือแล้วก็ย่านลูกหลานบ่ได้เพิ่นเขียนให้
อืมย้านบ่เห็นย้าน
อื ม
จ้ะจันบ่เห็นก็เลยแปดสองแปดสองสองแปดเด้อค่ะเด้องวดนี้ลองเบิ่งสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้คือกัน
บ่คักใจ ค่ะ แต่ว่าอั่นฝันบ่จ้า ได้ได้ฝันบ่
ยังบ่ฝันค่ะ ยังบ่ฝัน
บ่ฝันบ่หยังเอา
จ้ะ
อืม
ใส่เบอร์โทรคุณแม่ลงไปนำแหน่อันน้อง
จ้ะ นั่นแหละถ้า
เผื่อ เอฟ ซี เขาอยาก
อืม
โทรหาอยากมา
อืม
อยาก
มีมีคนมาขอโชคหลายบ่
มาหลายค่ะมา
ก็คือแม่
มาแล้วสมหวังบ่จ้าได้
มาสมหวังกันทุกคน
อืม แม่แม่ก็
อื
จ้ะ
จะพากล่าวใช่ไหมครับแม่
ม
จ้ะจะพากล่าวพา
โอ
จ้า
ว่า
้ครับผม
จะมาบ่นมาของานขอการขอได้หมดทุกอย่างเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เจ้าปู่เจ้าย่าจะประทานพรให้หมดทุกอย่าง
อื
ค่ะแต่งวดนี้ก็ล่องเบิง
ม
ในหมู่ตัวตอนนี้
สวยนะคะเลขตัว
ก็
นะคะ
นี้
ก็บ่รู้ว่า
ที่เป็นราศี
นี่เนาะค่ะเนาะก็เป็นแนวทางเนาะ
ไป
เป็น
ค่ะเนาะ
ครับเป็นแนวทางครับ
แนวทางนะแม่เนาะ
เออเป็นแนวทางถ้า
ดอกบัว
ครับ
แล้วแต่บุญบารมีผู้ใดสิมีคืองวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ
มาขอเบิกทรัพย์ ฮานอยลาว
ครับ
ครับ
งวดที่แล้วถ้ามีบุญวาสนาบุญบารมีแล้วแต่ของไผของมัน
นะคะ ดอกบัวสีชมพูค่ะ สาธุค่ะ
แต่ว่างวดนี้
อืม
นี่ได้กำลังสิไปกดเงิน
ก็มั่นใจอยู่แต่ว่าเพิ่นก็มาบอกว่า จะให้อีกสิบงวด
ก่อนจะโอนเงินมา
จะให้อีกสิบงวด
อธิษฐานจิตนะคะ
เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเนาะ
จะให้อีกสิบงวด
อืมจ้า
ว่าลูกซื้อจัง
ย้ำอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
จ้า
ซี่จังซี่
ครับแม่
ย้ำอยู่อย่างนี้ตอนนั่งอยู่
ได้เอาดอกบัว
ครับ
หนูนั่งอยู่
หรือว่า
อันนี้คืองวดแรกใช่ไหมครับหรือว่างวดที่สอง
ก็เลยว่า อันนี้งวดที่สอง
งวดที่สอง
ยวง
อ๋อนับเป็นงวด
งวดที่สอง
นะแม่เนาะ
ที่สอง
แล้ว
มาถวายขอ
จ้ะ
ครับเหลือ
เบิกบุญบารมี
จ้ะ
เหลืออีก
ไปงวด
ณสถานที่แห่งนี้
เก้างวดอีกงวดรวมงวดนี้ด้วย
อ๋อ ลงงวดนี้เรา
ขอให้
อ่า
เป็นการงวด
อืมงวดนี้
ลูกได้มีบุญบารมี
นะครับ
ครับ
ได้สัก
งวด
ถ้า
มื้อนี้
ที่สองนะครับ
วันนี้
จ้ะ
แปดสองนะแม่เนาะ
นะคะพี่น้องนะคะ
แปดสองแปดสองสองแปดเด้
นะคะในคลิปนี้ก็จะ
แปด
อค่ะเด้อ
อืมกลับด้วยนะครับ
สองสองแปด นะครับ
แต่คิดว่าจะอั้น อั้นแน่นอน
อืม
โอ
ปล่อย้ไปปุ๊บอั้นเลยนะแม่เนาะ
อั้น
ครับ
คืองวดที่แล้วอั้น
งวดงวดนี้บ่มีสามตัวบ่แม่
ก็เห็นเพิ่นก็เห็นแต่จังสี่ คืองวดที่แล้วก็เห็นแต่จังสี่
โอ้
ค่ะ
เอาตามที่ว่าเพิ่นให้เลยสองคือสอง
ค่ะ ค่ะ สอง
คันให้สามก็คือสามแม่นบ่จ้ะ
ให้สามเพิ่นก็สิเขียนสามให้
อื
ถ้าให้สองเพิ่นก็สิเขียนสองให้
ม
ก็บ่รู้ว่าบนล่างเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่า
จ้ะ
สามารถไปบนล่างได้นะแม่เนาะ
บนล่าง แม่น
สามารถไปได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคุณแม่ยังไม่ฝันค่ะมีโอกาสก็จะมาตามความฝัน
ยังไม่ฝัน ถ้าฝัน ถ้าฝันว่า ถ้าถ้าเลขเขาก็สิฝันว่าได้ของ
อืม
ได้ของได้ ของแบบหลายๆเลยก็สิเลขเขาบ่ต้องห่วงจ้ะ
อ๋อ ครับ แม่ไม่มีชอบส่วนตัวเลยครับแบบ ที่แม่ชอบอย่างเงี้ยครับมีไหมครับนอกจากที่ปู่กับย่าให้มาแล้ว
สองสี่สี่สอง
โอ้แม่ชอบสองสี่ส่วนตัว
สองสี่สี่สองด้วย
เอา
ฮะ
เอา
แม่แม่ชอบตัวไหนก่อนค่ะ
สองสี่สี่สอง
ชอบส่วน
เอาเขียนลงเลยครับเขียนลงด้วย
มาแต่ไสแม่
ชอบส่วนตัว
ชอบเลยเห็นบ่
อันนี้ส่วนตัวเหรอครับแม่
มักมักมัก
โอ้ย
อืม
<laughs> วันเกิดลูกพอดีเลยวันที่ยี่สิบ
อ่า
สองสี่สี่สอง
สี่น่ะ
สองสี่สี่สองนะครับ
มากระดาษมา
ค่ะ
อันนี้เป็นของแม่จูนชอบส่วนตัวนะครับ
จ้ะส่วนตัวส่วนตัวสองสี่สี่สอง
เอาขอ เบอร์โทรแม่แม่เพื่อจะโทรถามโทรสัมผัสเอาดอกเบอร์ไหนขอเบอร์โทร
สองสี่สี่สองนะครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดจ้ะ
แปดเจ็ด เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
แปดสองห้าเก้า
แปดสองห้าเก้า
ขอให้
สองสี่
ลำลำเรื่อยๆให้มีโชคมีลาภด้วยค่ะเด้อได้มาวัดป่าคำชนมาซอยสางศาลาซอยเพิ่นเนี่ยซอยเจ้าปู่เจ้าย่าหน่อย
สองสี่สี่สองบอกแม่ชอบชอบเนาะ
แม่นค่ะ สองสี่สี่สอง
แม่
ยกจักบาท
แม่แม่จะอยู่นี่เป็นประจำเลยใช่ไหมครับผม
จะอยู่บางทีก็ไปบวงสรวงดิ
โอ้ก็
ไปบวงสรวงมีงานไปบวงสรวงไปหมองหันหมองนี
มีงานก็ไป อ๋อ
ครับ
อยู่ค่ะเจอ
อ่ะ
ทีนี้ขอ
ก็โทรมาก่อน
ครับ
ยกสูงสักหน่อยนะแม่อืม
ขออนุญาตถามนะแม่เนาะที่เนี่ยเจอเหตุการณ์แปลกๆบ้างไหมครับแม่
ไม่เห็นเลขเลย
เจอบ่อย เจอบ่อย
เจอบ่อยใช่ไหมครับ
อื
<laughs>
โอ
ม
้
แม่เจอบ่อยเดี๋ยวจะถามคุณแม่ว่าเหตุการณ์แปลกๆ
เจอบ่อยเจอบ่อยแต่เอาแต่ก็ชินแล้ว
ชิน
เป็นจัง
อืม
แล้ว
ใดนะจ้า
ชินแล้ว เจอบ่อย
อันนี้ชอบส่วนตัวสองสี่สี่สอง
แปลกๆจ้ะ
คึดมักอ้อมลอมอ้อมลอม
ขึ้นมักขึ้นมัก
ค่ะแม่ก็แบ่งปันเลขชอบนะคะบานี้เอาลงก่อนก็ได้จ้าลูกสี
อืม
จ้ะ
ถามว่า เหตุการณ์ประหลาดอะเป็นจังใดแน่แม่
เหตุการณ์แปลกๆนะครับผม
แม่แม่แม่เจออะไรแปลกๆบ้างอืมเอาง่ายๆว่าอยู่นี่ต้องพอแล้วเนาะ
เจอแปลกๆบางที่ก็
ต้องมีแหละอืม
เหมือนเหมือนงาใหม่หล่นหักบึ้มแห้งๆแต่ก็บ่มีหยังค่ะ
เวลาอยู่คนเดียวบ่
อืม
ค่ะอยู่
แม่
ปรากฏการณ์นะครับผม
ปรากฏการณ์มันงาใหม่หักใส่หลังคาแบบ แรงๆมาก แต่มองแล้วก็บ่มีงาใหม่เด้อ
อืม
อืม
ค่ะเด้อ
อืมครับ
เวลาเวลา สายบุญมาล่ำก็เป็นคือกันค่ะ
ครับ
อืม เอ้าเมื่อกี้นี่เนาะเบิกตอนบ่ทันได้ตั้งกล้องนี่นี่นี่ต้นไม้ข้างหลังแม่ละจ้ะ
ที่บึ้ม เนาะ แมน
อืม
นั่นแหละ
อันคือจังแบบอัน
เหมือนมีตัวอะไรตกลงมา
ตกลงมา
ไหลคือก้อนหินไหลตกลงลงพื้นนะคะดัง
เห็นอยู่ อืม
สิบึ้มบั่มบึ้มบั่มตกอยู่ตลอด
กอบแก๊บกอบแก๊บ
ครับ
เบิกทราบก็
นั่นแหละ
คิดว่างูบ่ไหลลงต้นไม้บ่ได้ย่างมาเบิ่งเพื่อได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าซั่นมาบ่เห็นอีหยังเลยแนมขึ้นไปก็บ่เห็นแต่ว่าไม่เห็นเห็นอีหยังไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงน่ะแม่
อ่า แม่นบ่บ่มีอีหยังกะสิ เหมือนกับคือจังเขาเพิ่
อืม
มองบ่ออก
นมารับรู้เนี่ยเนาะเพิ่
ครับ
อืม
นมารับรู้
ๆใช่ใช่ครับ
นึกว่าอันเขาหว่านก้อนหินลงบ่ว่าซั่นแต่ว่าเดี๋ยวมาหันบ่เห็นว่ากะลอกก็บ่มีอะค่ะ
อื
ครับ
ม
เดินมารอบนึงแล้วนี่
แต่มีความรู้สึกว่า กะสิกะสิมาคือคืองวดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเด้อค่ะเด้อจ้ะ
อืม
มีความรู้สึกคล้ายๆกัน
ใกล้ๆกันเลยมันบอกโอ้ย สาธุขนคิงลูก
จ้ะ
เอาแม่ยกอีกให้ลูกเบิ่งอีกแน่ เอฟ ซี เตรียมจดนะคะ คุณแม่มีความรู้สึกเหมือนเจ็ดเก้าเลย
เหมือนเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
หางเดียวย่าให้แปดสองกลับด้วยเด้อสองแปดแล้วแต่บนล่างเนาะมันก็สิมาได้เบิด
แปดสอง จ้าแล้วแต่บนล่าง
ค่ะสองสี่สี่สองนี่คือมักเนาะค่ะพี่น้อง
ขึ้นมักขึ้นมัก
สองสี่แล้วก็สี่สองนะคะ
แม่หันมาทางนี้สักหน่อยนะครับแม่อา
เลขตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
แต่ว่าสามตัวยังไม่ได้ค่ะถ้าจังใดกัน
สามตัวยังไม่ได้
ลูกหลานบ่ได้มากก็สิได้โทรถามคุณแม่
หรือว่าเอฟ
ให้ เอฟ ซี ได้ฟัง
ซี เอฟ ซี ทางไกลก็โทรถามคุณ
ค่ะค่ะ
จ้า
แม่เลยก็ได้นะ
ค่ะ
จ้า
ครับ
เบอร์โทรคุณแม่ก็มีเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับ
ไปเอาไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อคือสิเหมือนงวดที่แล้วอั้น
นั่นเออเออ แม่บอกว่าได้
อั้น
อั้นเหมือนเดิม
ไปเอาเลยมือนั่นน่ะ
งวดที่แล้วก็
อืม
อันอีหลีอ่ะเออ
บอกว่าไปเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะอั้นอั้นอีหลี
อืม
อันอีหลีบ่คิดว่าสิอัน
อั้น งวดนี้อั้นไหมแม่
แต่ว่าได้อยู่ได้แม่ได้สี่หมื่น
เด้ โอ้
อืม
โอ้เอาโอ
ปานนั้นว่าได้ค่าห้มากค่าผู้
แม่บอกได้ค่าหมา
พี่น้อง
ดีใจด้วยครับแม่ดีใจด้วยนะฮะสี่หมื่น
ค่าโพ อืม
อากาหมากาผู้กาถูกกาเทียนเนาะ
บาดคนกิ้งลูก
น่า
บาดหมากผู้คือแพงแต่บาทนี่สี่หมื่นพี่น้อง
อ่า อ่าผู้แพงเนาะถูกเทียนเนาะได้สี่หมื่น
ครับโอ
อืม
อื้ม
นั่น เบิกทรัพย์ดีใจด้วย
อ่า
ดีใจ
เด้
คร
ด้วยครับแม่
อคุณแม่
ับ
ดีใจ
ดีใจ
สาธุ
ด้วยครับ
ด้วยค่
สาธุ
ครับ ขอบคุณคุณแม่ครับ
ะ
นั่นแหละได้สี่หมื่นซำนั่นแหละบ่ได้เป็นแสนคือเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ สาสาธุ
อืม อืม
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ขนาดว่าอั้นเนาะ
วันนี้สิเอาจักพุ่นละเครื่องแสน
โอ้ย
โอ้
สาธุ
ครับ
เอาบาทนี่
สี่หาหมื่น
ลอตเตอรี่เขามาขายไปเนาะมือนี่พี่น้องเบิกทรัพย์ใจขึ้นน้ำคุณแม่เลยนี่อ้าวจ้าขอบคุณคุณแม่ทูล
อืม เอาไว้แล้วเด้อค่ะ เด้ อ จ้า
ครับ
นะคะ
รวยๆกันทุกคนเด้อ
ขอบคุณครับ
จ้า
ค่ะ เด้ อสิได้มาอีก
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
คือเก่านั่นล่ะสาธุสาธ
ครับ สาธุคุรับ
เป็นเพียงแนวทาง
จ้า รวยๆ
นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่ทูนนะครับผม ก็คือว่า เอฟ ซี ก็มาได้จากที่นี่นะครับผมเยอะกันนะครับผม ในคนละ สองสามแสนนะครับผมต่องวดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ